เอาเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Banpratou นะครับแล้วก็อยู่กับผมบีนะฮะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ผมจะมาสุ่มตัวละครเจนชินนะครับเป็นที่รู้ๆกันนะครับว่าตอนนี้น้อง Yoimiya ได้ทำการเข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะครับพี่หวีเนี่ยมาถึงเอาน้องโยผมมาชนกระเทพตลอดซึ่งผมวันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงชอบเอาน้องโยผมมาชนกระเทพไม่รู้เป็นจุดขายของน้องก็ไม่รู้สึกเศร้ามากเลยนะฮะผมไปไหนก็ได้ไปดูตามพวกกลุ่มแฟนเพจของ Facebook ตามเจนชินอะไรเงี้ยนะพวกเพจเจนชินอะไรเงี้ยมีแต่คนแบบเปิดหาอะไรด้วยกันโอ้โหน้องโยคือแบบแทบจะน้อยมากน้อยแบบน้อยจริงๆนะแต่ไม่เป็นไรก็สำหรับผู้ชมคนใหม่ที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้นะครับอยากให้รู้ไปเลยว่าช่องนี้อวยโยเฮี้ยๆนะครับจำไว้เลย Banpratou อวยโยเฮี้ยๆนะครับถามว่าจะสุ่มได้เล่นไหมไม่มีทางแน่นอนครับผมงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันเนี่ยเราไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าตอนเนี้ยเรามี Primogem เท่าไหร่นั่นเองนะครับมา โอเคนี่ก็คือจะเป็นหน้าสุ่มตอนนี้เนี่ยผมมี Primogem อยู่ประมาณ 15,727 บวกกับมีอีกเม็ด15 เม็ดนะครับส่วนเรื่องของประวัติสุ่มอ่ะคือตอนเนี้ยที่ผมดูนะคือผมอ่ะสุ่มไปประมาณเกือบ20 อันมั้งมันเดี๋ยวนี่ไง5 4 20เพราะหน้า5ตอนนี้คือผมไม่มีแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นนี่เลย5 4 20ตอนที่ผมยังไม่ได้มาเช็คอ่ะก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นที่ผมสุ่มไปล่าสุดเลยมันออกน้องโยนะครับก็บอกไปก่อนเลยว่ารอบนี้ผมไม่มีการันตีนะครับทุกคนไม่มีการันตีนะฮะก็ภาวนาขอให้น้องโยออกตอนนี้บอกเลยว่าทั้งน้องโยทั้งเมียหลวงเดียย่าเมียน้อยจงสิงสถิตกับตัว Banpratou และเอาน้องโยมาให้เพราะว่าถ้าเกิดน้องโยไม่ออกเนี่ยผมอาจจะต้องทำการ อาจจะต้องขอร้อง CEO แบบขอยืมตังค์หน่อยตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เรามีอยู่ดองไว้ประมาณ20นะครับถ้าเกิดมันจะออกแบบดวงผมดวงซวยเหี้ยๆเลยเนี่ยมันก็จะประมาณ80ก็ภาวนาขอให้มันออกก่อน80แล้วกันนะจะได้แบบว่าเพราะผมกลัวบลูดเลดยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่สู้ๆพวกเราเราต้องผ่านไปได้นะครับมา
いつになったら背が伸びるんだ。
one two three ครับผม โอ้โหสีทองเลยปะล่ะ โอ้โห ใจสั่นมากโอเคครับสีม่วงข้าวครับผมไม่น่ามีอุ้ยแต่ได้น้องตัวสีดาวตัวใหม่ครับจำชื่อไม่ได้น้องตัวอะไรแต่ที่รู้เป็น sniper สีดาวไอ้นางตอนนี้เราสุ่มไปแล้ว30ต่อไปก็จะเป็น ครั้งนี้ครั้งที่40ครับทุกคนฮะขอออกเพียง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  <laughs> ขอร้องขอร้อง สีทองรอบที่4ออกไหมโอ้โหยังไม่ออก แม่งเอ้ยโอ้น้องโยขอร้องได้โปรดเมียจ๋ารอบนี้รอบที่50เลยครับเหลืออยู่ 14,000 ชิบหายแล้ว 14,000 โอ้โห อะไรมันจะดวงจู่ขนาดนี้วะ
本。
ได้น้องมา2ตัวไอ้ปกติเขาจะแบบว่าอะไรนะเขาจะขายพวกตัวสีดาวไหมเหรอสีดาวมันจะไม่ค่อยออกบ่อยไหมเหรอทำไมรอบนี้มันออกบ่อยยังวะโอเคต่อไปรอบที่60ครับผม 1 2 3ครับผมไปเลย60สาธุขอร้อง นี่กูจะดวงจู่ไปถึงไหนเนี่ย อุ้ยออกอีกแล้ว สี่ดาวออกมาอีกแล้ว ออกมาบ่อยเกินรอบที่70อันนี้น่าจะเป็นรอบที่70นะครับทุกคน โอ้โหไม่ออกทุกคน ผมโคตรดวงจูอ่ะ <laughs> เบนเด็ด เบนเด็ด ขอร้องขอร้องโอเครอบนี้น่าจะออกเลยครับทุกคนยังไงนี่คือเป็นรอบที่ออกแล้วยังไงก็ต้องสีทองออกแต่อยู่ที่ว่าเราจะน้องโยหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมเตรียมตัวเลยผมเตรียมตัวหน้าขลังแล้วผมเตรียมตัวหน้ามืดแล้วมา เอาเลยครับผม พร้อม มา ขอร้องขอร้องขอร้อง โอเค มาทุกคนค่อยๆไปครับ Banpratou เมียหลวงตรงสถิตอยู่กับเรา Yoimiya ต้องมาอยู่กับเรา น้องโยเหอะขอร้องน้องโยเหอะ
仕事
ขอร้องขอร้องน้องโยเหอะนะขอร้องขอร้องถือว่าขอร้องเลยขอร้อง
なんかよりお昼寝だ。
โอ้ยยังไงก็ขอร้อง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 ที่รักขอร้องทำไมดู กูลุ้นมากกูลุ้นแบบลุ้นมากกูลุ้นแบบลุ้นมาก ขอร้องขอร้อง โอ้ยโย และแล้วในสุด เมียก็ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังขอบคุณที่รักโอ้ skip เลยไอ้นาง
いつになったら背が伸びるんだ。
โอเคทุกคนตอนแรกมีอยู่ประมาณ 15,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 8,500 เราก็จะเก็บ Primogem กันต่อไปนะครับเพื่อที่จะรอน้องโยมาน้องโยมาเท่ากับเจอ Banpratou น้องโยไม่มาเท่ากับไม่เจอ Banpratou นะเพราะผมจะสุ่มแค่น้อง Yoimiya อย่างเดียวนะจ๊ะจนกว่าน้องโยจะ C6 นะฮะแล้วค่อยไปหาตัวละครที่อวยตัวใหม่นะฮะไหนเรามาดูซิว่าตอนนี้เราได้แล้วมากนี่เลยนี่เลยนี่เลยน้องโยน้องโยกลุ่มดาวโอ้โห C3 ไปดิเอาหัวกูบังเดี๋ยวก้มให้ก้มให้ก้มให้นี่ไงทุกคนดู C3 เห็นปะ C3 โอ้โหปลดล็อกเลย หนทางเหลืออีก3มันนะทุกคนฮะเดี๋ยวหลบให้หลบให้เห็นป่ะเห็นป่ะนี่เห็นป่ะเห็นป่ะหลบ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 นี่นี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะอีก3อันยังเหลืออีกเท่าไหร่ยังเหลือเทพต้องหลายเทพต้องโยชนเทพแล้วไม่ต้องกลัว C3 นะครับทุกคนรู้สึกดีใจมากแล้วเราก็จะเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งมั้งไอตัว4ดาวนะครับนี่ตัวนี้นี่ครับทุกคนชื่อว่าน้องอะไรไม่รู้น้องสไนเปอร์นะครับ กลุ่มดาวเราได้มาเท่าไหร่ได้มา3อันครับ C3 เลยอู้เท่าน้องโยเลยฮะ โอ้โหไม่ก็ปลดล็อกไปสิ แล้วก็จะมีท่านอันนี้มันชื่ออะไรนะลืมชื่อเดี๋ยวดูชื่อก่อน คุโจซาระครับอ่ะ กลุ่มดาววิเดี๋ยววิ C6 พอดีแล้วทุกคนดูดิหลบให้แล้วหลบแล้วน่าจะเห็นโอเค C6 เลย จัดไป โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มตัวละครเจนชินบอกเลยว่าชื่นใจมากเพราะว่าได้เมียสุดที่รักมาครอบครองเป็น C3 ยังเหลืออีก3 C นะครับผมที่ต้องรอสุ่มก็ต้องรอดูนะครับว่าพี่หมีเขาจะเอาน้องโยเข้ามาอีกทีตอนไหนนะครับยังไงวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม